มาร์ชเมลโล่เยลลี่สุดฮิตใน TikTok เยลลี่ปอกเปลือก 10 ลูก 33 บาท มันเหมือน corn มากกว่าเนาะพอกินเข้าไป
โอ้ มันไม่มีชีส นี่เห็ดหอมหรือเปล่านี่เห็ดหอมฉันสามารถกินทั้งอันได้
รสชาติเดิม
อร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Enlight Channel เย้ แล้ววันนี้นะคะเป็น episode ที่แกตื่นเต้นมาก
ใช่ อยากทำมานานแล้วทุกคน
ใช่ แล้วจะบอกว่าตอนแรกอะคือเราไม่ได้schedule ว่าจะถ่ายกันวันนี้ด้วยนะ
แต่พอเห็นสิ่งนี้มาปุ๊บ ก็เลยขอเลื่อนขึ้นมาถ่ายวันนี้เลย และตอนนี้เลย
เอาเลยใช่
เพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าว
จริงตอนนี้เลยเพราะฉันหิวอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวขนมใน TikTok กันทุกคน เย้
ใช่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าแบบว่า Enlight English ของเราเพิ่งเริ่มต้นเข้าไปใน TikTok
ก็เลยได้ไปเห็นขนมเยอะแยะมากมายที่แบบว่า
ใช่
TikToker เขารีวิวกัน แล้วมันดูน่ากินมาก
ใช่
ก็เลยลองสั่งมาแบบเยอะมากทุกคน
ใช่ ตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบแกเพิ่งเข้าหรอ
เพิ่งเข้า
เพิ่งเข้า สงสาร <laughs> Enlight Channel ตัวน้อยๆ ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด follow ใน TikTok ด้วยนะคะ ฝากนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ไร้สาระค่อนข้างเยอะ
เป็นโชว์
จริงๆเราสร้าง TikTok ขึ้นมาเพื่อสนองนี้ตัวเอง
จริงเพื่อเต้นโชว์ทุกคนไม่ได้เพื่อสอนเท่าไหร่
เออแต่
เพราะฉะนั้นใครอยากดู เอเจแบม เอเจเกลเต้นโชว์ก็รบกวน follow กันนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ใน YouTube ของเรานะคะ เราก็จะมารีวิวขนมที่เราซื้อมาจาก TikTok กัน ซึ่งมีอยู่ประมาณแบบว่า 10 ห่อได้ไหม
ก็คือตอนนี้เลือกกันก็คือแบบแกเอานี้ด้วยแกเอานี้ด้วยก็คือไม่ได้สนอะไรหรอกอยากกิน
คือตอนแรกเกือบจะสั่งมาเยอะกว่านี้แล้ว
นะคะ
แต่สงสารตัวเอง และสงสารพี่เกลด้วย เพราะว่าพี่เกลเขาแบบว่ารักษาสุขภาพมากเวอร์
<laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่อง Enlight Channel นะคะ แล้วก็เจอกันได้ที่ช่องนี้นะคะ ทุกวันพุธและวันเสาร์นะคะ อัพคลิปให้อาทิตย์ละ2ครั้งเลยนะ
ใช่ ไม่สับไม่ได้แล้วนะทุกคน
ใช่ แล้วก็มีหลาย ๆ ครั้งก็จะมีคอนเทนต์สอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะคะ ขอเริ่มเป็นอันที่แบบว่าหน้าตาดู friendly เห็นมานานแล้ว แล้วจริงจำได้ว่าตอนนั้นน่าชอบมาก
ใช่ แบบอร่อยมาก แล้วมันหากินยากนะ สมัยก่อนอะไม่ใช่ว่าแบบจะซื้อกันได้ง่ายๆนะคะ
ใช่ ซึ่งอันนี้มีทั้งหมด
มัน
8 ชิ้น โอเค ราคาเท่าไหร่พี่แบม
ราคานะคะที่กดมา 12 บาท
ฮะ อันเนี้ยเหรอ
โอ้จริง
ทำไมแต่ก่อนรู้สึกว่ามันแพงกว่านี้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่แบมเป็นคนมีความสามารถพิเศษนะทุกคน ในการซื้อของได้ถูก
ราคาถูก ใช่ ก็คือสำหรับ Enlight นะคะ ก็คือพี่แบมเป็นฝ่ายจัดซื้อ เก่งมาก คนลดราคาเนี่ยเก่งมาก
แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆมันคือราคากลางหรืออะไรนะ คือมันลดมาจาก 19 บาทอะเหลือ 12 บาทที่เรากดมา
เท่าที่จำได้นะ มันจะเป็นเหมือนมอลที่อัดแท่ง
แล้วก็มีความกรอบ
มีความกรอบ แล้วก็มีความนมอ่ะ มันจะนัวๆค่ะ เท่าที่จำได้ อ่ะ พี่แบมคนละชิ้น
รสชาติเดิม
อร่อย
จริงรสชาติที่คุ้นเคยมาก อร่อยมากทุกคน มันกรอบ มันหอม มันนัว
มันคือใช่มันคือความกรอบที่แบบมันไม่ใช่กรอบฟันแตกอะ มันคือกรอบที่แบบกรุบกรุบมองเหมือนเวลากินกราโนล่าแล้วมันแบบหยุดไม่ได้
มี feel คอนเฟลก
เออโอ้ยมันอร่อยไม่รู้ไม่ใครทำเหมือนกันไหมคือเกลอะจะเอาแบบอันเนี้ยไปใส่นมร้อนแล้วชงเหมือนเป็นเนสวิต้าเว้ย
อร่อยว่ะ
มันเลิศมากใส่เข้าไปสัก4 อันอะในนมร้อนอะแกจริง
โอเค ต้องลอง
ต้องลอง
แต่จริงๆมันมีรสอื่นด้วยแต่เรากดรสดั้งเดิมมานะทุกคน
ไปทำดู เออใช่ หวานแล้วมะขาวบ้างไหม
ได้ไปคาวบ้างปะ
ก็คือมีคาวอยู่อันเดียว
ดูก็รู้เลยว่าเป็นคนชอบกินขนม
เออ
อันนี้นะคะคือชีสบอลถุงใหญ่รสชาติอร่อยเข้มข้นหอมชีส อันนี้กดมาในราคา 39 บาท
อันนี้มันเป็นมาจากประเทศอะไรอะพี่แบม
ประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศมาจากต่างประเทศแต่เราไม่รู้ว่าประเทศไหนมีหลายภาษาอยู่ในนี้อ่ะ
มันมีทั้งภาษาจีน ภาษาอาหรับ อินโด
ก็เลยเอ๊ะแต่ช่างมันเถอะกินกินเข้าไป อุ๊ย
หอมมาก
มันหอมมาก
เฮ้ยมันเยอะนะเนี่ย
มันเยอะอะเยอะกว่าที่คิดแล้วก็มันคือแบบชีสบอลที่ถูกต้องคือมันส้ม
ใช่ มันคือผงส้มอ่ะทุกคนอ่ะ
มันคือแบบส้มแบบ
นี้ มันหอมมาก
แกมองผ่านๆคือเหมือนแบบว่าไข่ปลาแซลมอน
ที่ใหญ่มาก
เฮ้ยที่ใหญ่มากเชียร์ค่ะ ชีสไปไหนอะ
มันเหมือน corn มากกว่าเนาะพอกินเข้าไป
โอ้ มันไม่มีชีส
คือถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยดีนะ เป็นกรอบๆ แต่มันไม่รู้สึกชีสเท่าไหร่
คือเราอ่ะจะคาดหวังว่ามันจะเหมือนไอ้ขนมไอ้ที่มันเป็นแบบว่า
ที่เป็นกระปุกใสๆอ่ะคือกินแล้วโอ้ชีสอย่างนั้นอันนี้ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะ
ก็ชีสบอลอันนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรากินแบบไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร expect flavor ของชีสมากอะ
อืม
ก็คือได้ เพราะว่าราคามันดี
ใช่
แล้วก็ texture เนื้อสัมผัสความกรอบความแบบว่าเบา
โอ้คือกินแบบเพลินๆนะก็คือถ้าเกิดว่ากินแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่ามีเครื่องดื่มอย่างอื่นด้วยมีอันอื่นที่มันรสชาติจัดอยู่แล้วอ่ะก็อันเนี้ยโอเคก็กินได้เรื่อย
แบบปาร์ตี้ที่บ้านขำๆบางวันแค่ต้องการอะไรให้มันแบบไม่เหงาปาก
ๆใช่ โอ้ใช่ก็โอเคแต่ว่าแค่ preference ของพวกเราก็คือรู้สึกว่าชีสน้อยไปหน่อย มาที่อันที่แบบว่าดูสะพรึงมากตอนแรกก็คือรู้สึกว่าตอนสั่งมาคือ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมันมีตาทุกคนแล้วคือฉันไม่ได้เป็นคนเลือกสิ่งนี้
ตอนฉันเห็นก็คือแบบแบมแกสั่งอะไรมาเอ่ยแกให้ฉันกินเหรอ
คือพี่แบม
ชื่อมันนะคะ คือ Marshmallow Jelly สุดฮิตใน TikTok เยลลี่ปอกเปลือก 10 ลูก 33 บาท
ตอนแรกก็คือคิดไม่รู้ว่าทุกคนที่ฟังอยู่คิดเหมือนกันไหมว่าอะไรคือ marshmallow jelly วะ มันแบบสรุป
แบบมันจะ Marshmallow หรือเยลลี่
หรือ เยลลี่อะไรมากกว่ากันคืองงๆเนาะเดี๋ยวมันกินแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่ารสสัมผัสมันเป็นยังไงนะคะ
เป็นสีเหลือง yellow
ก็คือจะออกมาแบบนี้ คือมันจะแบบว่าปิดไว้อย่างงี้ใช่ป่ะ เวลาแกะมันต้องดึงตรงนี้ออกมา
เด็กๆทุกคนที่ชอบต่อเล็บแล้วก็แบบว่า
โกแกะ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 
งี้กันก็คือไม่มีทางแกะไม่ได้นะจ๊ะ
เออ เปิดไม่ได้
ใช่
แต่เขาเรียกว่าเยลลี่ปอกเปลือกเพราะว่าคือพอหมดจากอันเนี้ยก็คือเป็นเยลลี่เลย
ก็คือเป็นเยลลี่เลย
ตอนที่เราหยิบออกมามันก็จะแบบหยุ่นๆนิดนึง
ใช่ แล้วสัมผัสก็
แต่นี้หอมมากอะเนี่ยได้กลิ่น mango ออกมาแบบชัดมาก
ของเกลเป็นรสองุ่นนะคะ ก็เป็นสีองุ่นนี้เลย
อันนี้อร่อย mango มาก
มันก็แปลกดีนะที่แบบอะไรอย่างงี้มันอร่อยอ่ะก็จะไม่ expect นะเว้ยเอาจริง
เหมือนกันตอนที่แบบกดมาก็คือเห็นแค่ว่ามันแบบหนึ่งราคามันไม่แพงสองแบบในรีวิวมันเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยลองกดมา และจะบอกว่ารสชาติอ่ะ คือมันเหมือนเป็นมัชเมลโล่บวกเยลลี่จริงๆ
ใช่มันแปลกเนาะคือแบบว่าตอนแรกอ่ะเราก็จะงงว่าสรุปมันยังไงวะแต่ว่าพอกินแล้วก็เออว่ะมันคือมัชเมลโล่เยลลี่เพราะว่ามันมีความแบบเป็นอากาศนุ่มๆเหมือนมัชเมลโล่
เป็นรูพุนอ่ะ
แต่มันหนึบ
หนึบเหมือนเยลลี่ใช่
เหมือนเยลลี่ใช่ก็จะคล้ายๆพวกฮาริโบอะไรนะโยโย่
โยโย่
พวกนั้นเลยแต่ว่ามีความมัชเมลโล่กว่าก็อร่อยดี
และมีไส้
ใช่มีไส้ด้วย
อร่อยนะ อร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากนะทุกคน
ใช้ได้
ใครชอบแบบเป็นสายเยลลี่อ่ะ แนะนำว่าอยากให้ลอง
คือเอาจริงๆคือมันดีนะที่เขามีเปลือกมาให้ปอกเพราะว่าถ้าไม่มีเปลือกมาปอกอ่ะคือกินหมดแน่นอน
ใช่ แล้วก็เป็นรสผลไม้
ก็ได้เบรกบ้าง
ส่วนมากเป็นรสผลไม้ละกันที่ชิมไปทั้งหมด4ลูก เป็นผลไม้ทั้งหมด
ใช่ มาหนึบหนับค่ะกับมันหนึบนะอันนี้เห็นคนกินเยอะมากแล้วฉันก็คือแบบตอนที่คุยกันว่าจะทำคอนเทนต์นี้ก็คือแกมันหนึบ
โอ้พี่เกลคือเป็นคนส่งมันหนึบมาให้ มันหนึบสไตล์ญี่ปุ่น 500 กรัม มันหวานเบนิฮารุกะ และมันม่วงโอกินาวาแต่เราซื้อมาเป็นแบบมันหวาน
ก็คือเป็นน้องคนนี้
69 บาท
69 บาทหนักมากกิน
เยอะมากแล้วเนี่ย
จริงนี่คือถูกกว่ากินข้าวหนึ่งมื้อถ้ากินหนึ่งอันเนี้ย
เราใครจะกินหนึ่งอันนี้พักก่อนเปล่า พี่เกล
คือพี่แกวอ่ะชอบกินมันหวานญี่ปุ่นมาก
เหมือนกัน
คือมัน
มันเผาอะ
มันเผาที่มันแบบว่า
อยู่ในดองกี้อะทุกคน
ใช่ หรือบางทีไปสตาร์บัคอย่างเงี้ยเราก็จะสั่งก็จะซื้อที่เป็นห่อๆไม่เว้ยมันจะเป็นห่อๆแล้วเป็น
เค้กมันเผา อ๋อ อ๋อเออใช่ ใช่ใช่
dry sweet potato คือชอบกินแบบมันญี่ปุ่นอ่ะมันอร่อย ติดฟัน
นึกจริง แต่มันก็แบบรสชาติมันหวานเลยเหรอ มันคือมันหวานเลยแหละ
มันคือมันหวานเลยถ้าใครชอบมันหวานญี่ปุ่นก็คือ
ได้
ไม่หวานมากด้วย
แต่ติดฟัน
ใช่ใช่
กินแล้วก็อาจจะต้องแบบว่าเอาลิ้นดุนๆนิดนึง อันต่อไปเราก็ต้องมาเข้าที่ตระกูล
อะไรดี โอวัลตินเหรอ
ตระกูลโอวัลติน
Request ของเราเหมือนกัน
อันนี้พี่แก้วเป็นคน request
คือเราเห็นคนกินขนมปัง layer เยอะมาก แล้วก็แบบบอกเลยว่าตัวเองตกเทรนด์ไปแล้ว
คือไม่ได้กินเลยนะตอนจนถึงตอนนี้ก็คือไม่ได้กิน
จริงยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
ที่เป็น original แต่ว่าเราอะตาเราไปเหลือบเห็นนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นแบบว่า layer เหมือนกันเป็น layer bread แต่ว่าเป็นรสโอวัลติน
และอีสาวกโอวัลตินอย่างฉัน
ฉันด้วย
ฉันก็คือต้องโอวัลตินเท่านั้น
คือพี่แบมกับพี่เกลอ่ะเป็นสาวกอยู่2อย่างที่แบบตัวยง1โอวัลติน2โอริโอคือถ้ามีโอวัลตินกับมีโอริโอเนี่ยโดนตกทุกงาน
ใช่ก็คือ
ไปอยู่ที่เคาน์เตอร์ไอติมนะคะ ก็
โอวัลตินคนโอริโอคน
จบกันอยู่แค่นี้
คือจะชิมรสไหนก็กลับมาที่โอวัลตินค่ะโอริโอค่ะ
ใช่แล้วก็จะบอกว่าจริงๆไอ้ที่เป็นของโอวัลตินแบบเนี้ยมันมีอันอื่นอีกตอนแรกคือแบบอยากซื้อมาหมดแต่ว่าอย่างที่บอกเกรงใจสุขภาพตัวเองนิดนึงแล้วว่า
เออนี่ขนาดเกรงใจแล้ว
นี่คือเกรงใจแล้ว
เกรงใจอันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่แมม
ราคาแบบ30กว่าบาทอะ
เฮ้ยมันลอกยังไง
39 บาทค่ะคือพี่แบบว่าพี่แบมคงได้โค้ดลดราคาอะไรมาบางอย่างแหละราคาเต็มมันอาจจะเป็น45 บาทนะทุกคนแต่ว่าเรากดมาในราคา39 บาท
มันลอกยากกว่าที่คิดอะเลย
คือมันไม่ออกมาเป็นแผ่นแบบ
แบบที่เราเห็นอะก็จะเป็นแผ่นไม่สวยอะ
ก็จะเป็นแผ่นไม่สวยแต่ว่ามันก็เป็นแนวแบบอุตสาหกรรมกว่าแบบที่เราเห็นปะ
เอาพี่แบมลอกของพี่แบมเองไหม ขนมปัง
มันจะออกมาแบบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ไม่สมบูรณ์
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ลองดูอ่ะอ๋อเป็นในเรื่องกลิ่นก็มีความเนยๆนะ
เนยชัด
ยังไม่ได้กลิ่นโอวัลตินเอาตรงๆ มีโอวัลตินนิดนึงเนาะตอนจบ
อาจจะต้องกินอีกอ่ะ
ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนอะไรรู้ป่ะแกมันเหมือนแบบขอบขนมปังคือขอบขนมปังมันจะมีความแบบรสชาติมันจะหนักหน่อยมันจะมีความไหม้ๆเหมือนมีความแบบว่ามีกลิ่นมากกว่า
มันมีกลิ่ นแบบสโมกนิดนึง
คือเกลไม่ได้บอกว่ามันเหมือนขอบตรงเพราะว่าตัวเองกินขอบไปนะแต่ว่าไอ้ที่กินตรงกลางอ่ะ
รสชาติทั้งหมดอ่ะ มันมีความเป็นขอบ
ใช่อาจจะด้วยความที่มันมีความโอวัลตินนิดนึง
น้อยไปหน่อย
น้อยไปในความโอวัลติน lover ของเราเราต้องการโอวัลตินที่มากกว่านี้ของเรามันต้องแบบโอวัลตินตะโกน
แต่อ๋อแต่เขาเขียนว่าเป็น cacao toast มันเลยไม่ค่อยโอวัลตินปะ
แต่มันแบรนด์โอวัลตินนะ
ใช่แต่ว่ามันเขียนว่า cacao
ไม่น่า cacao ด้วยอันเนี้ยอันนี้คือรู้สึกว่ามีโอวัลตินแต่ว่าปลายลิ้นตอน after taste มีโอวัลตินนิดนึงแบบมัน มาตอนจบอะแต่ว่าถ้าสายที่คนที่ชอบโอวัลตินจริงๆอันนี้ไม่สะใจนะคะใช่
แต่ราคาก็คือน่ารักไง
ราคาน่ารักตัวขนมปังมันก็น่ารักมันบอกว่ากลมเกมมากอันเล็กๆหน่อย
ใช่คือถ้ากินแบบขำๆอะไรก็กินได้แหละเพราะว่ามันแค่39 บาท
โอ้เมื่อกี้กินอันนี้แล้วก็รู้สึกอยากแบบชงโอวัลตินกินเลย
คือมันไม่สะใจไง
คือเรามันโอวัลติน lover ไง
เราต้องการโอวัลตินมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเราก็จะไปต่อกันที่โอวัลตินอีกหนึ่งกล่องของเรานะคะซึ่งอันเนี้ยมันคือ
โอวัลตินแซนด์วิชเค้กเนื้อเค้กช็อกโกแลตสอดไส้ครีมโอวัลติน
สนนราคาอยู่ที่88 บาท
4 ชิ้น 88 บาทก็จะ 20ก็
ก็ 22
not bad นะ
not bad สำหรับแบบถ้ามันเหมือนแซนด์วิชเค้กได้นะ
แกคือฉันก็คือทำลายกล่องไปแล้วนะ หน้าตาไม่ได้ตรงปกขนาดนั้นนะทุกคนคือเปิดออกมาแก นี่เห็ดหอมหรือเปล่านี่เหมือนเห็ดหอม
สเกลคะ
เหมือนเห็ดหอมแห้ง
ทำไมถึงเปรียบเทียบอะไรได้แบบเห็นภาพขนาดนี้คะ คือเรารู้สึกว่าเนื้อสัมผัสได้แต่มันไม่ค่อยโอวัลติน
หรือเราเป็นโอวัลติน lover เราเลยแบบคาดหวังอ่ะ
เราเลย expect ว่าถ้ามันเป็นแบรนด์โอวัลตินมันจะต้องแบบว่าโอวัลติน
กินแล้วรู้สึกเหมือนเข้าไปในปากมันละลายอ่ะแกรู้สึกปะ
ใช่เนื้อสัมผัสมันมีความเปียกเปียกไม่ได้แปลว่านุ่มนะทุกคน
เออ
เปียกที่แปลว่ามันเละอ่ะ
เออมันเละๆใช่
กินเข้าไปแล้วมันเละๆอ่ะ
ไม่ต้องเคี้ยว เอาเป็นว่า verdict จากพวกเราคือถ้าชอบโอวัลตินอันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้นแต่ถ้ามองว่าเป็นขนมทั่วๆไปช็อกโกแลต layer ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเค้กก็โอเค
แต่ถ้าเลือกระหว่างอันนี้กับอันนี้พี่เกลให้อันไหน
อันนี้
พี่แบมให้อันนี้คือพี่ว่ามันอย่างน้อยมันดูเป็นขนมอ่ะ
อ๋อต่อมาอันสุดท้าย
อันสุดท้ายค่ะจะบอกว่าอันเนี้ยไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแต่ว่าเห็นแบบคนซื้อเยอะมาก
แกมันดูน่ากิน
มันชื่อว่า Nims
ฉันแอบดูไปแล้วมันน่ากินมาก
Crispy Choco Tube นะคะซึ่งรสที่เรากดมาเนี่ยคือรส
เออ
Coco Crunch มาเรามาลองกันดีกว่าค่ะอุ้ยมันดูดีอ่ะคือลักษณะมันเหมือน Coco Crunch เลยแต่เล็ก
ใช่แต่เป็นอันเล็ก
แล้วก็มีความแบบว่าเคลือบช็อกโกแลตซอส
ซอสเออฉันจะเอาไปให้กล้องดูใกล้ๆได้ปะ
ได้
มันเป็นแบบนี้ทุกคน
ก็คือปกติแกเป็นคนที่ชอบกินแนวแบบว่าช็อกโกแลตคอนเฟกแล้วก็แบบพวกโกโก้ครันช์ไมโลมาก ก็คืออันนี้ก็คืออาจจะตอบโจทย์มากสำหรับเรา
จริงชิมกันดีกว่าค่ะพี่เกล1 2 3ดีนะ I love มันเนี่ย
ฉันสามารถกินทั้งอันได้
ถ้ามีแบบไอติมวานิลาหรือช็อกโกแลต ก็เอาเนี่ยโปะลงไปอะ
ฟินเวอร์
มันเหมือนโกโก้ครันช์เลยอะ แต่เล็กกว่าเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ความแบบมันไม่บาดเหงือกอะทุกคน
เออใช่ใช่
โกโก้ครันช์บางทีมันจะมีความบาดเหงือกใช่ป่ะเพราะมันกรอบมากแบบมันมีความกรอบแข็งนิดนึงแต่อันนี้ไม่ค่อยกรอบแข็งเท่าไหร่แล้วก็ชิ้นมันเล็กมันกินมันกว่า
ฉันจะกิน
แล้วมันมีความนัวกว่านิดนึงเพราะว่ามันมีช็อกโกแลตซอส
มันอร่อยมาก
คือแบบ จริงอร่อยมากฉันต้องไปกด rainbow มาชิมละ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นช็อกโกแลตที่แบบโอ้โหคุณภาพแบบ รสอะไรอย่างงี้นะ
ไม่ใช่เฮอร์ชี่ไม่ใช่ลินอย่างนั้นนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันเป็นช็อกโกแลตขนมที่ดีแบบกำลังดีนัวไม่หวานมากด้วยจริงๆแล้ว
คือถ้าเพิ่มแบบใส่นมเข้าไปเพิ่มแบบเนี้ยน่าจะพอดีมากอะ
เลยไหมอ่ะ
อร่อยอร่อยดีมาก
เอออันนี้คือแบบดีมากดีจริง
เพราะฉะนั้นเรามาจัดอันดับกันพี่เกลให้อันไหนที่หนึ่งเอาแบบในเรื่องของความไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนหรือว่าแบบอร่อย
โอ้แกรู้ใช่ไหมว่าฉันจะเลือกอะไร
ก็คงเรื่องเดียวกันปะ
<laughs>
อีลูกกระตา เฮ้ยม.1ให้ลูกกระตาจริงๆทุกคน
เออเพราะมันว้าวเว้ยมันว้าวในความที่แบบ
ไม่เคยกิน texture นี้อ่ะ
คาดไม่ถึงคิดไม่ถึง
มีความ
กินแล้วแบบมีความสนุก
ไม่เคยกินมาก่อน
เออใช่ก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยน่าจะเป็นที่หนึ่งของเราที่สองอ่ะพี่แมม
ที่สองก็ให้อันนี้
เออ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยแต่อร่อยความคุ้มค่า อะไรอย่างเงี้ยโอเคอะคือถึงแม้ว่าในเนี้ยอันนี้จะแพงสุดอะนะแต่ก็ให้เป็นอันดับ2เลยเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็อร่อยเช่นกัน
เออแต่ว่าของเกลอ่ะ2กับ3เนี่ยจะอันเดียวกันคือเป็นอันนี้ด้วย เกลว่ามันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันมันมีความซีเรียล
หมวดหมู่ ที่คุ้นเคย
กินกับนมแล้วก็เป็นรสชาติที่คุ้นเคยอร่อยเหมือนแบบกลับไปย้อนวัย
อืม อืม
ก็เลยชอบ2อันนี้ก็คือให้อันดับ2ทั้งคู่นะคะ
อืม
อันดับ3
ก็คือจะมาที่มันใช่
ให้มันไหม ให้มันอร่อยแต่ว่าก็ยัง prefer ที่จะกินมันจริงอยู่ดี
สองอันที่มาจากโอวัลตินที่แบบว่าแอบสอบตกนิดนึง
เอาตรงๆปะคือเกลให้ชีสบอลก่อนด้วยซ้ำเนาะ
อืม ใช่ให้ชีสก่อนให้ชีสก่อนเพราะว่าชีสอะ texture มันก็ถูกต้องแล้วก็ความกรอบความเบาอะไรอย่างเงี้ยมันได้แค่ชีสมันน้อยซึ่งเราเข้าใจได้นะ เพราะว่าราคามันแบบนี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยแกมันคือแบรนด์ของแกเองเว้ยเราก็ไม่รู้นะเราก็จัดจากแบบว่า packaging ที่มันเขียนว่าโอวัลตินนะทุกคนเราก็เลยมีความคาดหวังว่ามันจะเป็นโอวัลตินมากๆแบบที่เราชอบซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยตอบโจทย์ความเป็นโอวัลติน
ว่ามันจะโอวัลติน ใช่
lover ของเรา
อ่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ใช่เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าอยากลองตัวไหนก็ลองไปตำกันดูนะคะพี่แบมอะส่วนมากเอาจริงๆอะตำมาจาก Shopee
แต่ว่าเจอใน TikTok
แต่ว่าดูรีวิวเจอใน TikTok แล้วก็บางร้านที่เราซื้อมาจาก Shopee เนี่ยก็มีร้านใน TikTok ด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกนะพี่แบมเป็นผู้แบบว่าสรรหาแล้วก็เปรียบเทียบราคาเป็นอย่างมาก
กับทุกแอป
กับทุกแอปแล้วก็คือ Shopee อะฉันเป็น Gold Member เพราะฉะนั้นฉันจะมีแบบว่าโค้ดลดค่อนข้างเยอะ
เชื่อพี่แบมนะคะลดไปหลายรายละเอาจริง
จริงค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะก็มีมาฝากกันประมาณนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ episode นี้กันเพราะว่าเป็น episode ที่เรา
อืม
enjoy มากเหมือนกันนะคะ
จริง
<laughs> โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็จะมีมาให้ดูเรื่อยๆแน่นอนนะคะทุกวันพุธกับวันเสาร์ค่ะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งรอไว้ที่ช่อง Enlight Channel ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วหรือว่าถ้ามีขนมอันไหนอยากแนะนำให้พวกเราลองชิมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะหรือว่าสปอนเซอร์อยากเข้าก็
จัดมา
รบกวนด้วย
จัดมาค่ะจริงๆเราชอบกินหมดขนม healthy ไม่ healthy กินได้หมดนะคะชอบมากขอให้เป็นเรื่องที่เคี้ยวๆ <laughs> กินก็คือชอบมาก
จริง พร้อมลองทุกอย่างนะคะ
ใช่ อ่ะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะทุกคนบ๊ายบาย